สวัสดีครับผมยอดเหล็กเพชร อ.อัจฉริยะครับผม
เดี๋ยวครับน้องพูดถึงความพร้อม ที่จะต่อยศึกใหญ่ปลายเดือนนี้ครับ
ความพร้อมไฟนี้พร้อมมากๆครับผมอีก2 อาทิตย์เต็มร้อยแน่นอนครับ
การเก็บตัวฟิตซ้อมของแน็กไฟนี้เก็บตัวมานานไหมครับ
ก็หลังจากที่ต่อยเสร็จผมพักอาทิตย์หนึ่งครับแผลหายผมก็กลับมาซ้อมเลยครับ
พูดถึงสภาพร่างกายในการเตรียมความพร้อมไฟนี้เรายังคงเก็บตัวที่ซิลค์มวยไทยเหมือนเดิม
ครับผม
เป็นไงครับความต่างมาเก็บตัวที่นี่
ความต่างก็แตกต่างกับที่เดิมมากๆครับผมมัน ก็อย่างว่าต่างชาติกับคนไทยทำไม่เหมือนกันนะครับก็ซ้อมมีอะไรใหม่ๆให้ทำด้วยครับ
แน็กมาเก็บตัวฟิตซ้อมที่ซิลนี้กี่ไฟต์แล้วครับน้อง
ผมมาเก็บตัวไฟนี้เป็นไฟที่4แล้วครับ
ไฟที่4แล้ว
ครับผม
ผลงานเป็นไงบ้างครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมที่ซิล
ก็ ชนะ2 ครั้งครับไฟที่3ไฟนี้ไฟที่3นะครับ
เอ้นี่รวมถึงไปต่อยที่ญี่ปุ่นด้วย
ไม่ครับไฟที่ต่อยกับดอนชิง
อ๋อ
กับนี่ครับ
พูดถึง ไฟต์ล่าสุดเนาะในโซเชียลก็ นะพูดถึงกันเยอะเลยนะในการต่อยกับคู่ปรับเก่าอย่างป้อมเพชรของเรา
ครับ ครับผม
ย้อนกลับไปถึงไฟต์นั้นนิดนึงเกมมุมมองของเรา ในฐานะของมุมมองเรามองไฟต์นั้นยังไงบ้าง
ในมุมมองของผมก็มองว่าผมชนะยก1กับยก3นะครับแต่คนอื่นมองผมไม่รู้นะครับแต่ในความคิดผมนะครับในความคิดส่วนตัวผมชนะยก1กับยก3
มุมมองของเราก็
ครับผม
ยกเนาะแล้วก็ที่สำคัญของวันเนี่ยเขาให้คะแนนเป็นยก
ครับผม ครับ
แล้วเกิดเราชนะ2ยกเราก็มั่นใจว่าจะชนะแล้วตอนนี้มาพูดถึงไฟต์ณปัจจุบันต้องเจอกับป้อมเพชรอีกเราพอต่อยกับเขามาแล้วเนี่ยเห็นอะไรในตัวของน้องเขาที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเรื่องของอาวุธครับ
ครับ ของป้อมเพชรก็มีอาวุธหนักทุกลูกเลยครับมีหมัดมีศอกมีเตะก้านคอครับอันตรายทุกลูกเลยครับแล้วก็ไม่มีจุดอ่อนให้เห็นเลยครับ
โทษทีครับ อันนี้ผมยังไม่ต้องถามนะฮะอย่างกรณีอย่างคุณชาตรีมองว่าเขาบอกว่าป้อมเพชรน่าจะอันนี้คุณมีความคิดเห็นว่ายังไง
ก็ผมก็คิดไว้แล้วครับถ้ามันเป็นไม่เอกฉันท์มัน2-1เสียงก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ น่าจะได้ต่อยกันใหม่ครับ ก็ได้ต่อยกันใหม่จริงๆด้วยครับ
ชกกันมาทีนะฮะเราคิดว่าในไฟท์นั้นเนี่ย อาวุธหรือว่าจุดที่เราชนะเนี่ยมันคือตรงไหนครับ
ผมน่าจะเป็นอาการไหมครับอาการผมคิดว่าน่าจะรู้อาการไหมครับ ครับผม
อาการมวยซึ่งแนทมองว่าทำได้ดีกว่า
ครับผม
คราวนี้มันชกกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ
ตัวแนทเองพอจะประเมินได้ไหมครับว่าเราจะใช้อาวุธไหนลูกไหนจุดไหนหรือยุทธวิธีไหน เอาชนะทางด้านป้อมเพชรครับ
ก็ต้อง ดูเขาด้วยครับถ้ามีจังหวะปิดเกมผมก็อยากปิดเกมให้มันหมดดราม่าครับ ครับผม
ให้มันชัดไปเลย
ครับผม
ให้มันขาดไปเลย
ครับ
เขาเป็นไงครับแทงเจ็บไหม
แทงเจ็บเจ็บทุกลูกครับลูกอาวุธหนักทุกลูกเลยครับ
ถึงตอนนี้แล้วน้ำหนักแน็กมาต่อย135 ปอนด์กี่ไฟแล้วเนาะ
ตั้งแต่ต่อยไฟแรกกับพึ่งหลวงครับ135ตั้งแต่
แล้วเป็นไงบ้างไฟ135 ปอนด์น้ำหนักมันบีบไหมหรือว่าทำได้สบายๆน้อง
ก็ไม่บีบมากครับพอดีพอดีครับไม่ถึงกับโหยมากครับ
135แน็กคุมลดประมาณกี่กิโลครับ
4-5 โลครับผมประมาณ4-5 โลครับ
ไม่ถือว่าเยอะ
ครับผม
สบายๆเลยแล้วก็ยิ่งมีเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยนี่มันช่วยได้เยอะมากไหมนะน้องจากที่เราต่อยมวยไทยมาตลอดเพราะยุคใหม่เนี่ยมันมีเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วย
ครับ ช่วยได้เยอะมากครับผมมันต่างจากที่เราเคยทำเยอะเลยครับครับ
เอ๊ะเป็นแน็กบอกว่าการซ้อมที่เดิมแล้วก็พอเปลี่ยนมาซ้อมที่ซิลค์มวยไทยเนี่ยรูปแบบการซ้อมมันต่างจากเดิมเยอะเลยเราพอจะยกตัวอย่างให้แฟนมวยได้รู้ไหมว่าการซ้อมโปรแกรมการซ้อมมันแตกต่างจากเดิมในมุมไหนยังไงบ้าง
ก็แต่ละวันมัน ไม่เคยไม่ทำไม่เหมือนกันด้วยครับอย่างวันนี้เล่นเชิงวันต่อไปลงนวม วันต่อไป footwork อย่างนี้ครับไม่เหมือนกันครับ มีอะไรให้ทำใหม่ๆเยอะเลยครับ
เห็นบอกว่าที่นี่ก็มีเทรนเนอร์ที่เป็นต่างชาติ
ครับผม
เยอะด้วย
ครับ
พอเป็นไงบ้างมีการซ้อมลงนวมหรือว่าจับเป้ากับต่างชาติต่างจากเทรนเนอร์ที่เป็นคนไทยที่แน็กเคยผ่านมายังไง
ต่างมากๆครับผมเพราะว่าเตะกับเทรนเนอร์ต่างชาติเขา มี footwork ครับมีเขาถอยให้เราเดินออกอาวุธเร็วๆอย่างนี้ครับเหมือนนึกภาพว่าต่อยจริงเลยครับ
ก็ถือว่าได้เห็นมุมมองใหม่ๆแล้วก็การซ้อมที่แปลกใหม่เนาะ
ครับผม ครับ
อันนี้เรื่องของการตั้งเป้าของแน็ก135 ปอนด์ณตอนนี้ยังไม่ได้สัญญาเนาะ
ครับผม
เราตั้งเป้ายังไงไว้บ้าง
ก็ตั้งเป้าเดือนหน้าคว้าสัญญา ONE เหมือนเดิมครับผม อันดับแรกก็สัญญา ONE ก่อนเลยครับ
แน็ก135ก็ถือว่าตัวแข็งๆนี่เยอะเราก็คือถ้าสัญญาก็จะคือต่อยในรุ่น135ตัวนี้เลย
ครับผม
แล้วในไฟท์ที่ผ่านมาเราก็มีไฟท์สะดุดเรามีข้องใจหรือว่าอยากจะ rematch กับใครไหมในไฟท์ที่ผ่านมาที่เราเคยสะดุดมา
ถ้าผมได้สัญญา ONE ผมก็อยากต่อยเจ้าเสือใหญ่ครับ
เฮ้ยอันนี้คือ
อยากอยาก
ข้องใจอยู่
ครับอยากต่อยใหม่อยาก ครับ
น้องเขาก็ได้สัญญาแล้วเห็น
อยาก ครับผมอยากลองอีกสักครั้งหนึ่งครับ
อย่างเจ้าเสือใหญ่เนาะเราก็ถ้าเกิดเราเทียบกันในมวย5ยกเนี่ยมันก็แน่นอนเราก็บารมีอะไรดีกว่าแต่พอมันมาต่อยในรูปแบบของวัน
ครับ
ดูเขาพัฒนาขึ้นเยอะในแน็กเองที่เป็นนักกีฬานักมวยด้วยกันเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นพัฒนาของน้องเขายังไงบ้างครับ
โอ้โหเขาเปลี่ยนแปลงมากครับอาวุธ หนักคมกว่าเดิมครับเปลี่ยนแปลงเยอะเลยครับจาก5 ยก ตอนต่อย5 ยกเขา พูดก็แทบจะไม่รู้จักเลยแหละครับครับผมรู้จักก็ตอนต่อย ONE นี่แหละครับแล้วก็ชนะน็อกผมด้วย
อืม
ผมว่ามันน่าสนใจมากครับอย่างไฟนั้นเป็นครั้งแรกเลยเปล่าครับคุณโดนหมัดน็อก
ครั้งแรกเลยที่ต่อยวัน ครับผม
โทษทีผมอาจจะถามละเอียดนิดนึง ความรู้สึกตอนโดนหมัดมันเป็นยังไงครับ
ก็ ตอนโดนหมัดมันก็วูบลงไปครับวูบลงไปแล้วก็นั่งสักพักหนึ่งก็ จะพยายามลุกครับลุกขึ้นมากรรมการก็จับแพ้ครับ
ถ้าเกิดคิดว่าถ้าเกิดมีโอกาสรีแมตช์กับเจ้าเสือใหญ่ พอจะมีช่องทางจะเอาชนะไหมครับ
ก็ ต้อง เร็วกว่าเดิมครับเร็วกว่าเดิมหาโอกาสปิดเกมให้ได้ครับ
นอกจากหมัดดอกนั้นแล้วเขาทำอะไรให้ทางด้านของเราเจ็บได้บ้าง
ไม่มีเลยครับวันนั้นยังไม่มีเลยครับ
หมัดเดียวเลย
หมัดเดียวเลยครับ
โอเคย้อนกลับมาถึงที่เราจะชกนะฮะ เราคิดว่าเกมการชกในวันนะครับภาค2กับป้อมเพชร มันจะจบแบบไหนครับ
เกมการชกไฟนี้ผม ไม่รู้ว่าจะครบยกหรือไม่ครบยกครับแต่ว่าผมว่าสนุกเหมือนเดิมแน่นอนครับ เพื่ออาจจะสนุกกว่าเดิมด้วยครับ
จากที่เราไปเจอมาแล้วไปต่อยมาแล้วนะโอกาสที่มันจะไม่ครบยกในใจลึกๆของแน็กเนี่ยคิดว่ามันมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับน้อง
ผมว่า50-50ครับ
โอ้ก็วัดได้ 50-50เลย
โอกาสครับผม ครับเพราะว่ามัน ต่างคนก็ต่างอาวุธรุนแรงก็มีหมัดมีศอกอันตรายเหมือนกันครับ มวยจังหวะบวกกันมันก็มีโอกาสมากมากๆเลยครับ
แต่ก็รับประกันเดือด
ครับรับประกันเดือดแน่ๆครับ
แน่ๆเรา ในรุ่น135นะมันก็มีผู้ชกเยอะเลยแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปเรื่องของที่กำลังมีโปรแกรมจะต่อยรายการใหญ่อย่าง รถถังกับน้องโอมุมมองของแน็กเองเนี่ยมองคู่นี้ยังไงครับ
ครับ คู่นี้ก็ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะแต่ว่าผมว่าคิดว่าน่าจะสนุกครับ เพราะว่าช่วงหลังพี่โอร่างกายดีมากครับ เป็นไอดอลผมด้วยครับพี่โอ
อ๋อ
ผม ชอบมากครับ
ครับ สุดท้ายแล้วครับฝากอะไรถึงแฟนมวยที่เราชมเราเชียร์เราครับผม
ก็ฝากแฟนมวยที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันที่26นี้เต็มที่แน่นอนครับรับรองสนุกกว่าเดิมแน่นอนครับผม
โอเคครับน้องขอให้โชคดีขอบคุณครับอะไรครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ